แล้วเดินเดินมานี่เขาแนะนำเอ้ยโทษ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 
เอาเหี้ย สัตว์เอ้ยกูก็จะตายแล้วเนี่ย
นี่เซตดูเซตดูนี่เขาแนะนำเนี่ย
เออทำไม
ลองเข้าไปนอนดิอย่างมันอ่ะ ลองเข้าไปนอนดิ มันปิดไม่ได้
ใช่อ่ะ
ไอ้งองเข้าไปนอนดิอย่างเฟี้ยวอย่าไอ้งองลองเข้าดูดิ ลองเข้าไปนอนดิ
เอาเหี้ยเหี้ย
เฟี้ยววะแซด
เหี้ยเหี้ยเหี้ยหืมหืมเกือบตาย
เฟี้ยววะเฟี้ยววะ เฟี้ยววะ
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวชิบหายเลยเต้เต้ไป Nether เนี่ย เดี๋ยวเขา ที พี ไปหานะ
อ๋อน้องแซดบอกว่าเฟี้ยวมากนะครับ
ชวนมา Nether ดีกว่ามาบุก Nether กัน
ไม่ทราบได้เลยว่าน้องแซดบอกเฟี้ยว
เออเดี๋ยวได้ตีแม่งเลยไม่ต้องกลัว เฮ้ยเต้เต้อย่าเพิ่งรับนะอย่าเพิ่งรับแป๊บนึงเอาเพชรไปเก็บก่อน
เอาง่ายๆเต้เพิ่งตี แล้ว หรือว่ารอหรือหรือไม่ก็รอแอดมินออกไปก่อน
มาเต้เต้รับหน่อยเต้
แอดมินชื่ออะไร
รับหน่อยรับหน่อย
แอดมินยังไม่ออกเลย
โดนเพิ่งต่อยอย่างน่ะเห็นปะ เจ็บชิบหายเลยตอนแรกอะ
แอดมินชื่ออะไรวะ
ฮะ
ตอนไอ้คนที่ไป
แอดมินชื่อตัว E อะตัว H ตัว H ตัว H
ตอนก่อนไปโรงเรียนอะ ตอนแรกก็นึกว่าโดนดูโดนยุงกัด ต้องเดี๋ยววันพฤหัสแล้วมั้งเออเมื่อวานเออเมื่อวาน อือยิงมั่ง
พี่
ยิงมั่งอะ
พี่แจ็คพี่แจ็คนอนอยู่
แอดอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ดิมันกัดตอนไหนพี่ยังไม่รู้ตัว นี่อยู่ใน Nether เนี่ยของทีพีมาดิ
ไม่ต้องแล้ว
โอ้ยแหลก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 
กูหล่นลาวาว่ะ
โอ้ยเชี่ยเชี่ย เข้ามาให้หมดเลยมา คิติคอลคิติคอล
แจ็คทำไมชอบ ชอบทำเนี่ย
ก็มันพอเราวิ่งไปแล้วก็ตีมันจะตีแรงขึ้นนะ
มารับดิ
แป๊บนึง ครับ ครับ T P A C C E P
ลา วา
แป๊บนึง
ครับ
เอ้ย
เฮ้ยผมขอลองดาบใหม่หน่อย
โอ้โหเต้จะตีเขาทำไมเนี่ย
ขอลองดาบใหม่หน่อยดิ
เฮ้ยแมวไอ้เหี้ยมวยลองกับหมูดิ โจโจโจเหรอฮะ โจโจ
ได้ไงตายอ่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้สองรอบเลยเหรอ
ได้ดูข้างล่างด้วยมันไม่ใช่ที่น่าจะเล่นเลยนะ
เฮ้ยเต้เต้อยากอยากว่ายน้ำวาลาวาเล่นเปล่า
เฮ้ยต้องวางต้องวางไฟเว้ย
แป๊บนึงเดี๋ยวเขาเขามีวิธีอยู่เว้ยว่ายน้ำลาวาได้จริงๆเขาเขาไม่ได้หลอกด้วย เออเพอ เออเอาเปล่ากูกูมีอยู่สามขวด
เฮ้ย ไปซื้อผลไม้ไปฝากอ่ะ
เต้รับที่พีดิ นี่นี่เขาเขาเอาเขาเอายางมาสามขวดเนี่ยเอาเปล่า
ไฟ
ไหนไหนไหน
แล้วก็แล้วก็ลงไปว่ายน้ำลาวาเล่น
ไปไป
เอาเอา มาชนมา <laughs> กินยาดิ
ไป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 เลยเปล่า
เลย
ไม่ไม่รู้ไม่รู้หาหาหาที่ลาวาก่อน
โอ้เจ็ดเจ็ดชั่วโมงอ่ะ เจ็ดชั่วโมงอ่ะนู่นนะ
เนี่ยโดนไฟก็ไม่
อะไรแปดแปดนาที
เออ แซดนี่ไง
เอ้ยมามาโดดนี้โดดนี้
มึงอยู่ไหนอะ
โดดตรงนี้ชน
ไปรับทีพีดิ
แป๊บนึง <laughs> หน้ามันหน้ามัน
ไปแล้วเหรอ
เอ้ยโดดแล้ว
โอ้ยหล่นโคตรลึกเลยว่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนมันเลยเฮีย
เดี๋ยว อย่าตี อย่าตี
เฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีไอ้เฮ้ย
ไปไวๆจะได้ไปไวๆ มึงไปก่อนกูอีกอ่ะ
มัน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 
ไฟ
แต่จะมาเหรอ เอาขวดเอาขวดยาไปขวดหนึ่งอ่ะ
อยากว่ายด้วยดิ อยากว่ายด้วยดิ
ฮะ เฮ้ย เอ้ย เอาลืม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 
ลืมลืมลืม
แล้ว
นี่นี่ดูกอไลเดอร์กอไลเดอร์
อ่าเอาถอดเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้า อาบน้ำถอดเสื้อผ้า
ตี กูฮาวเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเราเอามันติดแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยกูจะตายเอ้ยกูเอ้ย เฮ้ยอย่าอย่าตีกูเด็ดขาดแล้วกูตายเลยเนี่ย
ว่ายน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยอย่าตีกูอย่าตีกูเดี๋ยวกูตายแล้ว
อ้าวเสื้อผ้าใครวะเนี่ย
ไอ้ว่ายน้ำตุ๋ม
รู้สึกอิจฉา
ไอ้ตัวข้าดิหาย
แป้งผสมเลยวะ
เอ้าไปไหนอ่ะ
เฮ้ย เอ็งดูตรงขอบขอบเอ็งลองเดินมาตรงน้ำดิน้ำลาวาแล้วเอ็งเดินมาขอบขอบ
อ๋อกูเห็นแล้วหมวกมึง
ไม่ใช่ มึงเห็นไฟไฟไหมเนี่ยเนี่ยข้าเห็นแซดอยู่ข้างหลังเนี่ยแซดดูดิ
นะ
ข้างหลัง
อ๋อกูเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนู้น
เออเออลองเอาลองเอาเรือมาป่ะล่ะ
มันก็ไม่ดิ
เอาไม่เหรอ
เนี่ยแซดเห็นยัง
ไม่ดิ
อ๋อไม่รู้
แซดเห็นยัง
ไม่อ่ะ
แซดเห็นยังอะไรไฟไฟ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็ลองเอาเรือไป
เฮ้ยเต้เต้ว่ายว่ายน้ำไปฝั่งนู้นกันนะ
ตามหมดด้วย
อัน
หมดทีเว
เนี้ย เหลือ ชิบหายเลยเหลือห้าวิเอง
ก็ไม่อยากไปเลยว่ะ ไปที่
เหลือห้าวิ มึงเชื่อกูเลยเหรอ
นี่เขาว่าอย่าไปเลยเพื่อน
ไปเถอะป่ะ โอ้โหชนดูชนดิโคตรขี้ป๊อตเลยอ่ะ
แบบนี้ดิกูกูขอเอาของไว้ก่อนไง
เฮ้ยยิงยิงเฮียนั่นยิงเฮียนั่น ยิงเฮียนี่ดียิงยิงมากยิงมากฮะ ชิบหายเลยชุดกู
เขาก็ไม่ถอดล่ะ
ถอดอะไร
ถอดชุดพอตายก็ชุดมันก็ไม่ได้
แล้วตอนนี้เหลือกี่นาทีวะ
ถอดเหลืออีกสี่นาที
เออยังไหวอยู่
แล้วดิมึงรีบว่ายมาดิ เอาแบบกี่นาทีดี
เอาแบบสิบสอง
เอานานที่สุดเลยเหรอนานนานที่สุดมันแค่แค่สิบสองนาทีเอง
ไอ้เซ็ตตัวกูหายเว้ย
ฮะ
ตัวกูหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
นี่ไงกูเห็นชื่อมึงอยู่อยู่มาเนี่ยเหอะ
ฉันเหลือกี่นาทีวะดูดิ
แล้วสี่นาทีเจ็ดวิ
เจ็ดวิ น่าจะถึง
เฮ้ยกูจะตีพ่อมึง
จะปาดคอครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ยเอ็งเห็นเห็นพวกเอ็งใส่เสื้อแดงๆเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ ช่วงนี้ชอบไปกดอะไรเลย
เฮ้ยชิบหายแล้วกู กู <laughs> อยู่ไหนวะ
เอ้ยหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
เฮ้ยชิบหายแล้วกูอยู่ไหนช่วยช่วยหากูหน่อยดิ
เฮีย ที่ไหนวะ
กูกูเห็นชุดกูเห็นชุดชุดแดงๆมึงอยู่เนี่ย
นี่แน่เอ้ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงได้เผาบ้านเปล่า
กล้าเกเต้เต้เต้กล้าพิมพ์ป่ะเอ็มเอ็มเอ็นกา
บอกความจริงไว้เลย เอ้ยเอ็งเขียนเป็นความจริงไปเลยมันจะได้ไม่อะไรมาก
เขียนความจริงเลยเหรอ
เอาเอาตัวอื่นมาดิ
เออ
ไม่เขียน
ดูนะ
เขียนว่าใช่
ตัวอื่นมาเออน้องกูบอกตัวอื่นมาก็เขียน
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิกูจะให้มันทีพีมาหาเราเว้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งแกล้งกูจะเรียกมัน
อืมได้แถวบ้านป่ะ เออชนบอกเลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหี้ย
ทำไมวะมึงมึงพาใครตกลาวาวะ ไม่ให้มึงพา นึงโหปล่อยไม่ไป เดี๋ยวก็โดนแบนคนตีนผม เวลาวายไม่หมดตัวกูสักทีวะเนี่ยจะหมดอยู่แล้วเนี่ย บอกแล้วมึงไม่อ่าน
เอาฉันจะตีกูตีกูทำไมเนี่ย
เออ
เรา
ชนพิมพ์นี้เดี๋ยวกูเอ้ยเชี่ยแล้วสี่เอ็ดวิเอง
มันแม่งรวดแล้วอ่ะ เอ็นนี่ ตายห่า
ไอ้ให้แซดเขียนเถอะ กูเขียนไม่ไหว โม้เมื่อกี้
พิมพ์ได้พิมพ์ได้ได้อีก
อยู่เลย เขียนได้ เฮ้ยบอกเลยบอกเลยกูขี้เกียจบอก
หมดแล้ว
อยากอยากอยาก
ยาหมดแล้ว
บอกใครรู้ไว้ ว่าจะเอง ไม่เคยโดนเอง ไม่เคยเสียใจ วัยรุ่นมันนี้ บอกแล้ว เมื่อก่อนเซิร์ฟมันเข้ากันไม่ถึงขนาดนี้ไม่ใช่หรอวะ
นี่นี่โอ้โหยาหมดละสุดท้ายอะ พี่เสย ไอชนไอชนเรื่องเล่นเคี้ยวแล้วเนี่ยทีพีมาหาเขาดิ
เอ้ยฉันเอาไว้ฉัน
เนี่ยเขาเขาอยู่รูน่ะ